สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์เกษตรรถไถมือสองมี รถในร้านมารีวิวให้ดูค่ะ มีหลายรุ่นนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น M ค่ะ เอ็ม เจ็ดสิบ อยู่ที่ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่น บาท จะเป็นตัวนี้ค่ะ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ตัวนี้ สี่ห้า ดี ไอ ค่ะ อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ มาดูด้านรุ่น แอล ห้าสิบ กันบ้างค่ะ แอล ห้าสิบ มีหลายรุ่นค่ะ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี หกหนึ่ง ห้าแสนสามหมื่น บาท รถสวยสภาพดีค่ะ ราคาย่อมเยาก็มีค่ะ ตัวนี้ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท รถจดทะเบียนปี หกสอง ค่ะ คันนี้รถสวยสภาพเดิม ลูกค้าท่านใดกำลังหาอยู่สามารถมอง มาลองขับลองดูได้ค่ะ ที่อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ มาดูด้าน แอล ห้าสิบ ตัวนี้ก็ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ มีให้เลือกมากกว่า สิบ คันค่ะ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท เป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ลูกค้าจะเอาเป็นโรตารี่หรือเป็นผานก็ได้ค่ะ สามสิบหก แรงมาดูด้าน สามสิบหก ดี ที สามสิบหก ดี ที อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท สามสิบสี่ แล้วก็มีค่ะ เป็นด้าน สามสิบสี่ ดี ไอ ตัวนี้รถสวยค่ะ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท พร้อมอุปกรณ์ด้านหน้าและผานหลัง หรือจะเอาเป็นโรตารี่ก็ได้ค่ะ เลือกได้หนึ่งชิ้น มาดูด้าน แอล สี่สิบ ค่ะ แอล สี่สิบ ตัวนี้อยู่ที่ราคา สี่แสนสองหมื่น บาท ได้อุปกรณ์ สาม ชิ้นนะคะ ด้านหน้าโรตารี่ผานพวน มาลองขับดูได้เลย อาจจะเป็นตัวนี้ แอล ห้าสิบ แอล ห้าสิบ เรามีเยอะมากเลยค่ะ ห้าแสนสามหมื่น บาท ด้านหน้าและผานหลัง มาพร้อมอุปกรณ์เลยค่ะ รถปี หกสาม ค่ะ คันนี้ รถสวยสภาพดี แอล ห้า หรือจะเป็น แอล ห้าสิบ เอส พี แอล ห้าสิบ เอส พี เรามีอยู่ สาม คันค่ะ รถจดทะเบียนปี หกสี่ ค่ะ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท รถชั่วโมงน้อยๆ ตัวสวยๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ ดูด้านหลัง แอล ห้าสิบ เอส พี กันค่ะ มีให้เลือกหลายคันค่ะ แอล ห้าสิบ หรือจะเป็นรุ่น เอ็ม หกสิบ คันนี้เลยค่ะ เอ็ม หกสิบ คันนี้สวยมาก รถจดทะเบียนปี หกสอง เดิมทั้งคันค่ะ ตัวนี้ใครกำลังหาอยู่มาชมได้เลย ตัวนี้สวย สวยจริงๆ มาพร้อมกับโรตารี่ สองเมตรยี่สิบ ค่ะ ดูด้านหลังกันค่ะ ตัวนี้เป็น เอ็ม หกสิบ เอส ยู High จะเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวใหม่ล่าสุดค่ะ ตัวนี้เป็น แอล ห้าสิบ เอส พี จดทะเบียนปี หกสี่ ค่ะ ดูรีวิวข้างหน้ากัน เดิมทั้งคันเลยค่ะ มาลองขับลองอะไรดูได้ จะเอาโลหรือจะเอาผ่านมาเลือกได้ที่ร้านเลยค่ะ ร้านอยู่ที่อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ท่านใดสนใจสามารถมาลองขับดูได้ มีจัดส่งให้ฟรี ทั่วประเทศค่ะ สี่เจ็ด ดี ที ก็มีค่ะ ตัวนี้ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท และ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทค่ะ มาพร้อมอุปกรณ์ด้านหน้าและข้างหลังหนึ่งชิ้นจะเลือกเอาอะไรก็ได้ เป็นยันมาก็มีค่ะ ยันมาตัวนี้ สามแสนห้าหมื่น บาท พร้อม ตัวนี้ ยันมาห้าหนึ่ง สี่แสนเจ็ดหมื่น บาท พร้อมอุปกรณ์สามชิ้นเลยค่ะ มาดูด้าน เอส พี อีกหนึ่งคัน แอล ห้าสิบ เอส พี จดทะเบียนปีหกสี่คันนี้ มาพร้อมกับด้านหน้าใหม่ค่ะ รถแปดสิบชั่วโมงค่ะคันนี้ เดิม ท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์หกห้า เจ็ดเจ็ดศูนย์ แปดเก้าสามเจ็ด ค่ะ ลองเลือกลองขับดูได้เลย มีให้เลือก หลายรุ่นหลายราคาแล้วแต่ลูกค้าสะดวกแบบไหนชอบแบบไหน